โรคแพนิคหรือโรคตื่นตระหนกนับเป็นโรคทางจิตเวชท,ที่เกี่ยวกับการทํางานของสมองเช่นเดียวกับโรคซึมเศร้าและโรคไบโพลาร์ดังนั้นจึงจะแตกต่างจากเวลาที่เราตกใจหรือตื่นกลัวเวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆมากระตุ้นโดยคนที่ป่วยเป็นโรคแพนิคนั้นจะเกิดความตื่นกลัวขึ้นมาโดยไม่จําเป็นต้องมีสาเหตุไม่เกี่ยวกับเวลาหรือสถานที่คือนึกจะเกิดก็เกิดขึ้นมาเฉยๆซึ่งการเกิดขึ้นนี้เราจะเรียกว่าแพนิคแอดแทตโดยจะแสดงออกมาเด่นชัดที่สุดเป็นอาการทางกายได้แก่หัวใจเต้นเร็วมากแรงมากเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เงือแต่มือไม้สั่นตัวสั่นหายใจติดขัดหายใจได้ไม่เต็มปอดแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกพื้นไส้ท้องไส้ปั่นป่วนวงเวงวิงเวียนไปหมดหน้ามืดจะเป็นลมรู้สึกวิววิว,วรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันรู้สึกชาหรือซ,ซาซาตามปลายเท้ารู้สึกหนาวหรือร้อนวูบไปทั้งตัวรู้สึกกลัวกลัวมากๆจนควบคุมตัวเองไม่ได้กลัวเป็นบ้ากลัวตาย การแบบนี้อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วโดวยไม่มีอะไรมากระตุน้นและจะค่อยๆเป็นมากขึ้นจนเป็นหนักมากในช่วงประมาณสินาทีแล้วค่อยๆเบาลงหลังจากนั้นก็จะอ่อนเพลียหมดแรงแล้วผู้ป่วยก็จะรู้สึกกลัวมากไม่อยากจะเป็นแบบนี้อีกด้วยความที่โรคจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้และมีอาการรุนแรงคนที่ป่วยเป็นแพนิกหลายคนก็เลยกลัวการออกจากบ้านหรือการต้องทํากิจกรรมอะไรก็ตามเพราะกลัวจะเกิดแพนิกแอทแท็กขึ้นอีกซึ่งจริงๆแล้วความหวาดกลัวความกดดันที่เกิดขึ้นนี้ก็ยิ่งจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการได้มากขึ้นนนอีีีีกกลายเป็วงจรทท่่่ไมมสสิุ้ด ว่าคุณมีอาการตามนี้ให้ลองปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัยโดยบอกอาการที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการที่เกิดขึ้นโดยไม่มีตัวกระตุน้นหรือเกิดขึ้นเป็นพักๆเพราะโรคนี้สามารถรักษาให้ดีขึ้นหรือหายขาดได้โดยใช้การรักษาทางยาควบคู่ไปกับการดูแลทางร่างกายและจิตใจ รับประทานยาที่หมอให้อย่างสม่ำเสมอไปพบหมอตามที่นัดห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดดูแลร่างกายให้แข็งแรงออกกําลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนคุยกับนักจิตวิทยาเพื่อปรับความคิดเกี่ยวกับความกลัวทําความรู้จักอาการที่กําลังเผชิญและวิธีรับมือเพื่อรับมือกับความกลัวเมื่อเกิดอาการ